สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับพ่อบ้านเปิดการนะครับผมนี่นี่วันนี้เราจะมาเปิดนี่ครับผมกล่อง Anniversary Collection นะครับผม ยี่สิบห้า ปีโปเกมอนนะครับผมนี่อ่าชุดนี้ครับผมพิเศษเลยสำหรับปีนี้นะครับผมครบรอบเนี่ยก็จะมีทั้งภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาจีน ภาษาเกาหลีครับผมมีเยอะมากเลยถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะเอาภาษาอื่นมาเปิดให้ดูนะผมอ่ารอดูกันไปก่อนครับว่าจะมีซื้อมาหรือเปล่านะเดี๋ยวลองรอดูอีกทีอ่ะนี่ครับผมก็ตัวกล่องนะครับผมจะเป็นการ์ดชุด Sword Shield นะผมบางใบเนี่ยสามารถใช้เล่นได้ใน format ตอนนี้ โดยที่ตัวกล่องนะผมจะระบุว่ามีการ์ดฟอยล์นะผมทั้งหมด ห้า ใบนะผมก็คือทุกใบจะเป็นฟอยล์ทั้งหมดเลยนะมีการ์ดพลังงานด้วยนะครับผมหนึ่งใบนะผมอยู่ในซองเนาะก็รูปแบบกล่องด้านหน้าผมก็จะเป็นปิกาจูเนาะก็ ยี่สิบห้า ปี Anniversary Collection นะครับผมด้านล่างครับก็จะเป็นใช้รหัสของ เอส แปด เอ ที นะผมอ่ะสำหรับชุดนี้เนาะจะมีพิเศษนะผมปั๊มตา ยี่สิบห้า ปีด้วยนะผมสำหรับการ์ดทุกใบเนาะจะปั๊มตัวนี้สัญลักษณ์นี่สวยงามเลยทีเดียวอ่ะด้านข้างครับผมอ่ะด้านนี้ก็เหมือนกันเนาะนี่อ่ะเป็นด้านนี้นะจะเป็นไคโอก้าครับผมการ์ดอนก็เป็นคอสมอสนะอ่าแล้วก็ลิเลียด้วยเขาจะบอกว่า หนึ่งแพ็คเนี่ยจะสุ่มการ์ดทั้งหมด ห้า ใบครับผมอ่าซึ่ง สี่ ใบเนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่เราสุ่มได้ในเซตนี้เนาะแล้วก็อีกหนึ่งใบเนี่ยจะเป็นการ์ด Energy ส่วน หนึ่ง กล่องเนี่ยครับผมจะมี สิบหก แพ็คเท่านั้นนะผมสำหรับกล่องนี้นะก็การ์ดจะค่อนข้างน้อยนิดนึงนะแต่ก็ราคาแอบแรงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าแทบจะเท่ากับราคากล่องปกติเลยนะสำหรับคนที่สั่ง pre-order ไปนะผมก็จะมีอันนี้แถมเข้ามานะผมเป็นการ์ด promo พิเศษนะผมสั่งไปเนี่ยก็จะเป็นชุด bundle นะครับผมก็จะมีซองการ์ดในชุด bundle นะครับผมที่ pre รอบแรกทันเนาะในราคาชุด หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทเนี่ยอ่ะก็จะมีตัวนี้มาเป็น sleeve ครับผม หกสิบสี่ ซองนะขนาดไซส์ปกติเลยไซส์มาตรฐานเป็นลายปิกาจูแล้วผมครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วผมตัวสี เป็นขอบสีน้ำเงินเนาะประมาณนี้ครับผมนี่ก็จะเป็นเซตของเขานะแล้วก็เราจะได้การ์ด promo ด้วย สี่ ซองนะผมอ่าอย่างที่ดราม่าที่ทุกคนรู้นะผมก็ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของภาษาไทยเนี่ยพิเศษตรงที่มันมีแค่ ยี่สิบเอ็ด ใบนะผมแล้วก็ สี่ ใบที่โดนดราม่าเนี่ยก็ถูกถอดออกไปนะผมต้องรอทาง Official เนี่ยเขาประกาศอีกทีนึงนะผมว่าจะมาในรูปแบบไหนนะก็ส่วนการ์ด list เนี่ยก็เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวดูรูปใน insert ก็ได้นะอ่ะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะส่วนการ์ดนี้นะผมก็จะมี ยี่สิบห้า ใบเนาะก็จะมีตามเดี๋ยวใส่รูป insert ให้นะผมก็ใบที่อยากได้ในนี้เนี่ยก็ถ้าไม่ใช่ สี่ ใบที่โดนเอาออกไปเนี่ยก็คงจะมีเอ่อเมกว่าเลควาซ่านะผมที่อยากได้ที่สุดแล้วสำหรับในเซตนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าเราจะได้อะไรบ้างนะในเซตนี้อ่ะกล่องนี้นะผมก็ rare สุดก็น่าจะเป็น Shiny Mew สีทองเนาะอ่ะแต่ส่วนที่อยากได้เนี่ยก็ก็คงเป็นมิวแล้ว <laughs> เพราะมันไม่มีอะไรให้อ๋ออ๋อมีลูเกียครับผมลูเกียกับโฮโอเนาะที่น่าจะโอเคอยู่ ครึ่งเดียวแล้วผมครึ่งเดียวครึ่งเดียวของกล่องปกติไซส์ปกตินี่มีสองฝั่งเนาะ นับก่อนนะครับผมว่าครบไหมนะถ้าไม่ครบจะได้ไปเชงถูกสี่หกแปดสิบ สิบหกนะครับผมโอเคครบถ้วนเดี๋ยวเรามาเตรียมการ์ดก่อนนะครับผม โอเคครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมด สิบหก ซองของเรานะ มาดูกันดีกว่านะครับผมว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะ มีมิวทองกับเขาไหมนะเอาจริงๆอันนี้มันก็เกือบทุกใบเนาะอ่านี่ครับผมโอ้ใบแรกเป็นพลังงานเหล็กนะผมโอ้นี่ครับผมปั๊มตา ยี่สิบห้า ปีนะผมโอ้โคตรสวยเลยสวยงามมากครับผมนี่เป็นวิ้งวิ้งอย่างนี้นะคือถ้าของภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็มีมีออกมาตั้งแต่ก่อนชุดก่อนหน้านี้แล้วนะก็สวยเหมือนกันนะเป็นโฮโอนะอ่าโฮโอยี่สิบห้า ปีนะผมนี่สวยงามมากทุกใบแทบจะเป็น rare หมดเลยนะแต่ว่ามันจะมี rare อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นคล้ายๆ parallel rare เนาะที่เป็นวิ้งวิ้งทั่วทางการ์ดนะอันนี้เป็นโซกาเลโอนะผมนี่อุ้ยลูเกียมาแล้วผมคู่หูเป็นอีกหนึ่งใบที่อยากได้เหมือนกันนะอ่ากลาดอนนะผมตัวนี้ผมเป็น deck อินดี้ที่เอ่อค่อนข้างเก่งเลยนะสำหรับตอนนี้นะผมด้วยท่าแรกของเขาเนี่ยถ้า Magma Volcano เนี่ยครับผมทิ้งการ์ดห้าใบจากบนกอง deck ของเรานะผมถ้ามี Energy ติดอยู่ในนั้นเนี่ยจะเท่ากับ แปดสิบ damage คูณด้วยจำนวน Energy นะผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าการ์ดห้าใบที่เราเปิดมาเนี่ยเป็น Energy ทั้งหมดเลย ห้า ใบนะจะเท่ากับ สี่ร้อย damage นะผมก็สามารถน็อกตัว VMAX ตัวใหญ่ๆได้เลยนะผมตัวนี้ก็เป็น deck อินดี้อีก deck หนึ่งที่น่าเล่นเหมือนกันนะเป็นสายฟ้านะผมสายฟ้าเป็นเซครอมนะผมอู้ยมิวอ่าตัวนี้ก็โอเคนะผมความสามารถของเขาเนี่ยก็คือถ้าเขาอยู่มาในตำแหน่งต่อสู้นะผมเราสามารถดูการ์ดหกใบนะผมด้านบนเนี่ยแล้วก็เลือกการ์ด item ออกมานะผมเอาให้ฝั่งตรงข้ามดูเนาะแล้วก็เอาขึ้นมือมาได้เลยอ่าถือว่าเป็นตัว support อีกตัวหนึ่งครับผมที่ควรจะมีติด deck ไว้นะสักตัวหนึ่ง เป็นอีเวนทัลนะผมอู้หูยงานวิจัยศาสตราจารย์นะผมอ่าก็ใบนี้ผมมาแทน Professor คุณป้านะผมที่อยู่ในเซตของ Sword and Shield นะผมเลือกจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะผมสำหรับใบนี้มาใช้แทนกันได้เนาะใบนู้นอาจจะแพงนะผมอาจจะเป็นพัน up นะแต่ว่าใบนี้เนี่ยราคาล่าสุดเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะผมอ่าสำหรับใครที่อยากมีการ์ด เอส อาร์ Support ไว้ใช้นะผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ค่อนข้างดีนะผมสำหรับใบนี้ Energy น้ำครับผมเซอร์เนียสคอสมอกดีอันก้าครับผมอุ้ยเป็นพิคาชูนะผมอ่านี่ครับผมเป็น parallel rare นะผมนี่เห็นไหมความวิงวิงของมันนี่โอ้ยสวยงามมากอ่าสวยมากเลยนะการ์ดเซตนี้ก็จะมีนี่ครับผมจะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ใบนะผมสำหรับเซตนี้นะจะมีแบบใบธรรมดาแล้วก็มีใบที่เป็น parallel นะผมสำหรับสายสะสมเนาะ Energy ต่อสู้ครับเป็นดีอันก้าครับผมโซกาเลโอคอสมออุ้ยเป็นซามาเซนต้า V ครับผมนี่เป็นการ์ด V ที่อยู่ในเซต ยี่สิบห้าครับผมความสามารถเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปนะผมเพราะว่าธาตุเนี่ยเปลี่ยนจากธาตุเหล็กเป็นธาตุต่อสู้ครับผมสำหรับตัวนี้นะสวยงามมากเป็น art ใหม่เลยนะเป็น Energy พืชครับผมลูเกียอู้หูปิกาจูมาแล้วครับผมปิกาชูอ่าคูโอสคูผมอ่ะอันนี้ให้ดูความต่างนะอันนี้ครับผมทางขวานี่จะเป็นแบบธรรมดาครับผมนี่ก็จะเป็นแค่ full art แล้วก็เป็นวิงวิงนิดนึงนะเป็นวิงวิงแบบนี้อ่าแต่ถ้าเป็น parallel นี่ก็จะเป็นแบบนี้สวยงามสายสะสมแล้วผมควรจะมีทั้งคู่นะ เป็นลูนาร่าครับผม อ่ะตัวนี้ก็โอเคนะท่าแรกนะผมท่าลูเพนทำให้เราสามารถวางตัวนับ damage นะครับผมที่โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามตัวนะครับผมจนตัวนับ damage นะครับผมที่วางอยู่กลายเป็น สอง เท่านะครับผมนั่นแปลว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับผมเขามี damage อยู่ หนึ่งร้อย damage ใช่ไหมท่านี้ใช้ท่านี้เข้าไปก็จะเป็น สองร้อย damage ทันทีเลยนะอ่ะก็คือสามารถถ้าเป็นตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวพวก VMAX ถ้ามีติด damage อยู่แล้วนะก็สามารถคูณสองมันน็อกได้เลยทีเดียวเลยนะผมอ่ะเป็นตัวที่โหดหนึ่งตัวนะใช้ได้เป็นเซคอม parallel นะผมนี่สวยงามมากอ่าเป็น parallel นะ Energy ไฟครับผมอ่าคอสโมมนะร่างสองแล้วผมนะพันเกียร์นะผมมาแล้วอ่าเป็นพิคาชู VMAX นะผมร่างโต้คลื่นนะนี่ปั๊ม ยี่สิบห้า ปีนะผมค่อนข้างโอเคนะผมสำหรับตัวนี้ความสามารถเนี่ยจะคล้ายๆกับของเอเทเลียนนะของเอเทเลียนร่าง VMAX เนาะแต่ว่าจะทำ damage เนี่ยแค่ สามสิบ แต่ว่าทุกตัวนะเออเป็นตัวตีแผงหลังอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคนะสำหรับ deck สายฟ้าต่อมาเป็นอุ้ยเป็นเซอร์เนียสนะผมเป็นเซอร์เนียส parallel นะนี่สวยมากนะโอ้สายสะสมนี่ถูกใจเซตนี้มากเลยนะผมไม่เน้นเล่นครับเน้นเก็บอย่างเดียวเน้นเก็บอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะสำหรับเซตนี้เนี่ยผมเป็นจี้ต่อสู้นะอ่าเป็นพิคาชู V Union นะผมอ่านี่สำหรับซองนี้นะผมนี่ก็จะพิเศษหน่อยตรงที่ถ้าเป็นพิคาชู V Union นะผมก็จะได้ทั้งสี่ใบเลยนะผมอ่านี่เป็นพิคาชู V Union นะผมนี่สี่ใบต่อนะก็สำหรับการ์ด Union นะผมโดนน็อกเอาท์เนี่ยก็จะเสียไพ่สามใบนะผมเท่ากับตัวของ VMAX เลยแต่ว่าความพิเศษของ V Union เนี่ยเขาจะมีท่าโจมตีทั้งหมด สี่ ท่าเลยนะนี่ครับผมเริ่มจากท่าแรกของพิคาชูนะครับผมท่า Union Gain นะเลือกการ์ดพลังงานสายฟ้านะผมสองใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดแล้วผมติดให้กับโปเกมอนตัวนี้ผมเป็นการชาร์จ Energy แบบเร็วได้อีกทางหนึ่งนะท่าที่สองนะผมท่าไฟดูดนะผมหนึ่งร้อยยี่สิบ damage นะผมทอยเหรียญหนึ่งครั้งนะผมถ้าออกหัวเนี่ยโปเกมอนฝั่งตรงข้ามตามสถานะชาผมหรือ paralyze นั่นเองใช้ Energy สองใบนะผมสำหรับสายฟ้าหนึ่งแล้วก็จี้อะไรก็ได้อีกหนึ่งท่าที่สามนะผมเป็นท่าคลื่นรบกวนนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบ damage นะผมแล้วก็ turn ถัดไปของฝั่งตรงข้ามไม่สามารถใช้ item ได้นะผมบอกได้เลยว่าท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่กวนมากๆเลยนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ item ไม่ได้เลยเคยโดนมาแล้วแล้วหงุดหงิดเหมือนกันนะผมเพราะว่าใช้ item อะไรไม่ได้เลยบนมือก็เป็นท่าขัดที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะใช้ Energy สายฟ้าสองครับผมแล้วก็จี้อะไรก็ได้อีกหนึ่งนะครับผมส่วนอีกท่านึงนะผมใช้สาม Energy เหมือนกันนะผมแล้วก็ไฟฟ้าสองอะไรก็ได้หนึ่งนะผมแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะแต่ว่ารุนแรงมากครับผมสองร้อยห้าสิบ damage เลยนะใช้คอร์สหนีสองครับผมส่วนวิธีการเรียกการ์ด V Union นะผมก็คือเราจะต้องทิ้งการ์ดทั้งสี่ชิ้นนะครับผมลงสุสานนั่นเองครับผมทิ้งไปเลยสี่ใบครับผมแล้วเราจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษนะครับผมเหมือนเอ็กโซเดียของยูกิเลยครับผมแต่ว่าอันนั้นต้องอยู่บนมือให้อยู่ในสุสานครบสี่ใบเนี่ยเราสามารถเรียกขึ้นมาบน bench ได้เลยต่อกันที่สวยงามมากครับผมแต่น่าเสียดายนะของภาษาไทยเอ่อถ้าเป็นของภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีอีกสามใบนะผมที่แยกออกมาก็จะเป็นเอ่อในส่วนของเก็กโคกะนะผมมิวทูแล้วก็ซาเชียนะผมอีกสามใบเนาะก็ที่เป็น V Union จะมีทั้งหมดสี่ตัวในปัจจุบันแต่ว่าของไทยเนี่ยก็ออกมาแค่ปิกาจูตัวเดียวเป็นที่น่าเสียดายนะผมอาจจะต้องรอดูในอนาคตนะผมว่าเข้ามาหรืออาจจะไม่เข้ามาก็ได้นะผมน่าเสียดายมากถ้าเข้ามาก็ดีเหมือนกันนะจะได้เก็บสะสมเหมือนกันนะทุกภาษา มาเป็น Energy ไฟดีอันก้าครับผมเลชิแลมอู้เป็นพิกาชูอีกแล้วนะผมอ่าตามกลุ่มกะบอกว่าเป็นพิกาชูเกลือไปแล้วนะผมตัวนี้นะสวยจริงนะผมสวยจริงแต่ว่าออกมาบ่อยเกินนะเป็นไคโอก้าครับผมใบนี้นะผมนี่ตัวนี้เป็น deck meta อินดี้นะผมในตอนนี้เลยนะเพราะว่าถ้า Aqua Storm ของเขานี่ความสามารถจะคล้ายๆกับของการ์ดอนนะผมก็คือเปิดการ์ดห้าใบนะผมทิ้งการ์ดห้าใบด้านบนของ deck เนี่ยถ้าเกิดแล้วเปิดขึ้นมาถ้าเป็น Energy นะผมจะเท่ากับห้าสิบ damage ต่อหนึ่งใบนะผมต่อโปเกมอนบน bench นะผมของฝั่งตรงข้ามสองตัวนะเลือกมาเลยครับผมอ่าสูงสุดเนี่ยเขาก็จะสามารถทำได้ถึงสองร้อยห้าสิบ damage นะผมสามารถน็อกโปเกมอน V ได้เกือบทุกตัวเลยแล้วก็ตัวเล็กๆเนี่ยแทบตายทีเดียวเลยนะสำหรับตัวนี้ก็เป็น deck ที่มาแทน deck ของซาเดจานะผมก่อนหน้านี้ที่เป็น deck สายต่อสู้โม deck เหมือนกันนะอ่าแต่ตอนนี้มาเป็นไคโอก้าแทนนะผม combo ที่มีในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็น combo กับลูนาร่านะผมสองตัวนี้นะผมก็จะ combo กันนะผมโดยที่ไคโอก้าเนี่ยทำ damage สองร้อยห้าสิบ damage โปเกมอนฝั่งตรงข้ามใช่ไหมครับบน bench ถ้าเป็นตัว VMAX เนี่ยเขาจะโดนทีเดียวไม่ตายอยู่แล้วนะหลังจากนั้นก็ให้ลูนาร่าผมปิดด้วยท่า Lunatic Play นะผม damage คูณสองเข้าไปครับผมเป็นห้าร้อย damage นะผมบวกเข้าไปจะทำให้โปเกมอน VMAX เนี่ยตายได้ในช็อตเดียวเลยนะผมสำหรับสองตัวนี้ combo คู่กันหกไพ่ใน turn เดียวได้เลยนะก็เป็นอีก deck หนึ่งที่เล่นแล้วน่าจะสนุกอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวรอทำ deck อีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าสนุกไหมสายฟ้าเป็นเลชิแรมครับผมเทาเกียไคโอก้าเป็นพิคาชูวีนะผมมีท่าเดียวเลยครับผมอ่าสองร้อยสิบ damage นะผมโวลแท็กเกอร์นะ Energy ต่อสู้ครับผมเซครอมคอสโมมเซอร์นีอุ้ยเป็นอีเวนทัลนะผมแหมเป็นธรรมดาด้วยนะไม่ใช่ parallel ด้วยน่าเสียดาย Energy มืดครับผมเป็น Professor นะผมแต่ว่าเป็นใบธรรมดานะอ่าใบนี้โอ้มิวคอสมอนี่เป็นพิกาจูถ้าบินขึ้นนะผมแม่ติดลูกโป่งนะของในตัวของเขาเนี่ยก็จะมีร่างที่เป็นเอ่อพิกาจู VMAX นะผมที่ติดลูกโป่งเหมือนกันนะนี่สำหรับตัวนี้นะผม Energy น้ำครับผมนี่ลูนาร่าเซครอมพานเกียอู้เป็นเซอร์เนียสนะผมไม่ parallel อีกแล้วนะ Energy สายฟ้าครับงานวิจัยมิวคอสโมคอสมอกครับผมมาสามซองแล้ว Energy พลังจิตครับผมอีเวนทัลโซกาเลโอดีอันกาลูเกียผมลูเกียอุ้ยแต่ไม่ใช่ parallel นะเสียดาย parallel เราได้แค่ Energy มืดโฮโอลูนา กราดอนอู้กราดอนนะผมนี่ได้คู่กันเลยนะทั้งกราดอนธรรมดาและกราดอนแบบ parallel นะสวยงามนะสวยงามมาครับผมซองสุดท้ายของเรานะผมเป็น Energy พืชนะไคโอก้าเลชิแลมพิคาชูครับผมไปสุดท้ายครับผมเป็นโปเกมอน V นะเป็นพิคาชูร่างไหนร่าง Surf นะครับผมนี่เป็นพิกาจูร่างโต้คลื่นนะผมอ่าก็เป็นร่างของเขาเป็นพิกาจูโต้คลื่นนะผมร่าง VMAX นะก็เราไม่สามารถใช้เอ่อเปลี่ยนร่างข้ามขั้นได้นะผมเพราะว่าเขาระบุไว้แล้วนะว่าต้องเป็นพิกาจูโต้คลื่นเท่านั้นนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวนี้นะใครสายพิกาจูเนี่ยอ่าควรจะมีเก็บไว้นะสำหรับตัวนี้โอเคครับผมก็กล่องหนึ่งของเรานะผมหมดไปแล้วนะจะมีนี่ครับผมได้มาเป็น V Union นะผมสี่ใบเป็นพิกาจู V นะผมสามใบ VMAX หนึ่งใบเป็นพิกาจูโต้คลื่นนะ เอส อาร์ ครับผม เอส อาร์ ของเราเป็นด็อกเตอร์นะผมงานวิจัยศาสตราจารย์หนึ่งใบ parallel rare นะผมนี่วิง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  สี่ใบครับแล้วก็มีซามาเซนต้า V หนึ่งใบนะผมแล้วก็จูโอสคูนะผมอ่าเป็น art เก่านะอ่าสามใบเนาะคิดว่าถ้าเปิด สอง กล่องเนี่ยการ์ดธรรมดาเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างครบเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามา Energy ครับผม ตอนนี้ไม่มี Energy Fairy แล้วนะผมเพราะฉะนั้นจะมีเหลือแค่ แปด Energy นะ เรามาดูกันว่าครบไหมนะตอนนี้เราได้ครบพอดีนะผมสำหรับ Energy นะผม แปด ใบนะสำหรับสายสะสมนะผม Energy สวยมากครับผมต้องเก็บต้องมีเลยนะสำหรับอีตัวนี้ต่อด้วย promo ของเราแล้วผม สี่ ซองนะที่เราได้มานะผมเราจะได้เมกาเรควาซ่าไหมนะสำหรับ สี่ ซองของเรา บน การ์ดส่วนใหญ่นะผมก็จะมีในส่วนของ art เก่าก็มีนะผมส่วนใหญ่จะเป็น art เก่าเกือบหมดเลยนะใบแรกครับผมใบแรกของเราเป็นโอ้ โอ้ ออกมาแล้วครับผมออกมาแล้วเมกาเรควาซ่า อี เอ็กซ์ นะผมโอ้โห โอ้โหเป็นร่างเมกาโอ้เป็นใบที่อยากได้ที่สุดในเซตนี้แล้วนะผมโอ้โหเมกาเรควาซ่าผมปั๊มสัญลักษณ์ ยี่สิบห้า ปีนะผมนี่โอ้โหวิงวิงเลยอันนี้เป็นการ์ดภาษาญี่ปุ่นที่เคยออกมาในช่วงนั้นนะผมนะในยุคนั้นเลยนะเป็นของ ซีรีส์ เอ็กซ์ วาย เลยนะอ่าเป็น เอ็กซ์ วาย นะผมอ่าเป็นระดับ อาร์ อาร์ นะ ก็อารมณ์เหมือน V ธรรมดาของเราทั่วไปปกตินี่แหละนะ โดยที่การ์ดนี้นะผมเป็นการ์ด อี เอ็กซ์ นะผมก็เป็นรุ่นเอ่อถ้าเทียบกับของปัจจุบันก็เท่ากับโปเกมอน V นะอ่านี่เลยครับผม rate ก็เป็นแค่ อาร์ อาร์ นะแต่ว่าของภาษาไทยหรือว่าชุดพิเศษ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเขาเพิ่มกิมมิคให้กับมันนะผมนี่โดยการใส่ glitter นะผมอ่าเป็นวิงวิงนะอ่าเป็นวิงวิงเป็นเม็ดเม็ดนะผมแล้วก็ทำปั๊มนูนตามแบบฉบับของการ์ดรุ่นใหม่นะผมนี่ก็จะมีลายเงาเงาตามตัวอักษรตามลายโปเกมอนนะผมแล้วก็ยังเพิ่มในส่วนของขีดนะผมนี่ที่จะเป็น texture ตระกูลการ์ด เอส อาร์ เนาะตระกูลการ์ด เอส อาร์ เนี่ยก็จะมีขีดที่เป็นตามการ์ดตามตัวการ์ดนะตามลายการ์ดเนี่ยค่อนข้างสวยนะผมนี่สายสะสมนะผมควรจะมีไว้นะผมสวยงามมากมาครับผมซองที่สองของเราแล้วผมจะเป็นตัวอะไรนะตอนนี้โอ้โหปลาบปลื้มดีใจสุดแล้วครับง่ายเล็กควาซ่ามาเนี่ยใบที่สองของเรานะผมเป็นอุ้ยเป็นกาเบียสนะครับผมเลเวล X นะอ่า number สิบแปดนะผม สิบแปดทับยี่สิบห้า นะสวยงามนะผมปั๊มลายชิโรนะนะผมแล้วก็ตัวการ์ดเนี่ยจะเห็นว่าเห็นไหมครับมันจะเป็นครุขระนิดนึงนะอ่าสักซาสวยงามสวยมากสวยมาก ตอนใบที่สามของเราแล้วผม โอ้โหเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะผมเป็นด็อกเตอร์ปลอมนะ <laughs> โอ้โหดูฟอนต์ภาษาไทยนั่นสิครับฟอนต์ภาษาไทยบ่งบอกถึงความเก่ามากเลยนะแม่งเหมือนเหมือนฟอนต์อังสนานิวโอ้โหแบบเก่ามากเพราะว่าฟอนต์ถ้าเป็นฟอนต์ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นฟอนต์แนวนี้แล้วดูไม่เป็นทางการมากครับผมเป็นตัวโค้งๆนิดนึงสวยงามอ่าเนี่ยไม่ค่อยมีหัวนะผมซอสาราอะไรพวกนี้ผมจะไม่มีหัวกลมๆนะแต่ว่าอันนี้ตัวชื่อการ์ดเนี่ยเป็นเอ่อเป็นฟอนต์ใหม่นะแต่ว่าตัวคำอธิบายเนี่ยเป็นฟอนต์เก่าแบบมีหัวครบนะผมทางการมากก็สวยไปอีกแบบนึงนะสำหรับใบนี้ ซองสุดท้ายของเราครับผมได้ อะไรอะไรนะ โอ้โห เป็นเมกาเรควาซ่าใบที่สอง โอ้โห โอ้ยเมกาเรควาซ่านะผมสองใบโอ้โห จริงๆนะผมสี่ใบครับผมใบที่ชอบเนี่ยออกมาถึงสองใบเลยนะก็เดี๋ยวใบหนึ่งคงใส่เล่มนะผมอีกใบหนึ่งก็อาจจะใส่กรอบนะผมอาจจะใส่กรอบแยกไปเลยอีกใบหนึ่งนะอ่าสำหรับตั้งโชว์นะผมนี่สวยงามมากสองใบอ่าก็เดี๋ยวเอาไว้ตั้งโชว์คู่กับโมเดลนะผมที่กำลังจะมาในปีหน้าเนาะสั่งไปเรียบร้อยแล้วผมนี่รอโมเดลมาเดี๋ยวมาตั้งคู่กันเลยนะสวยงามมากครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับวันนี้นะก็ถือว่าในตัวกล่องเนี่ยก็แอบผิดหวังนิดนึงเพราะว่าไม่ได้มิวแล้วผมก็อ่ะมันเป็นระดับ ยู อาร์ เนาะก็ทำใจได้แต่ว่าการ์ดน้อยนะโอเคแล้วก็มี Energy นะครับผมที่ครบแปดแบบเลยก็โอเคนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยต้องไปตามหาโปเกปิกาจูนะผมที่เป็นร่าง วี แม็กซ์ เพิ่มอีกนิดนึงเพื่อให้ครบซีรีส์นะเรควาซ่านะผมเมกาเรควาซ่าสองใบนะผมสำหรับวันนี้นอนหลับสบายครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่เป็นเป็นกำลังใจแล้วก็ทั้งกองแช่งนะครับผมอ่าวันนี้เนี่ยเราได้มาเรียบร้อยแล้วผมเมกาเรควาซ่าที่เราอยากได้เอาละครับผมพอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนี่ให้ซองมาเปิดต่อนะครับผมนี่นี่ครับผมเป็นซอง anniversary นะครับผมแปดซองครับผมนี่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้เรควาซ่าอีกไหมนะครับผมนี่สำหรับแปดซองนี้นะ เป็น มิวทู อี เอ็กซ์ นะครับผม มิวทู อี เอ็กซ์ ครับผมโอ้โห สวยมากถือว่าเป็น meta นะตอนนั้นเลยนะผมสำหรับตัวนี้นะ สามซองที่สองครับผม โอ้ยเป็นเซอร์เนียสครับผมเซอร์เนียสเซอร์เนียส อี เอ็กซ์ ครับผมนี่ปั๊มยี่สิบห้าปีครับผมสวยมากการ์ด promo ทำสวยทุกใบครับผม คือสายสะสมต้องมีเลยนะผมสำหรับเซตนี้นะ โอ้ โอ้เป็นปีนะผมเป็น บี พี นะคือตัว texture การ์ดเนี่ยครับผมเขาค่อนทำมาค่อนข้างดีมากเลยนะนี่จะเป็นพื้นขรุขระขรุขระนิดนึงนะ สวยมาก อ่าแล้วมีปั๊มลายนิดนึงนะโอ้โห สวยมากครับสวยมาก ใบที่สี่ของเราเป็นมิวครับผมเป็นมิว อี เอ็กซ์ นะ โอ้โห สวยงามครับสวย ควรค่าแก่การสะสมนะผมสำหรับเซตนี้ เอามาเป็นโอ้โหเซครอมครับผมอุ้ย โอ้ยเป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างมีราคาสำหรับในเซตนี้ครับผม โอ้โหเซครอมสวยมาก นี่เป็น โอ้โห ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ดนะผม สวยงามมาก ก็เดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบระหว่างเซครอมของภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นนะผมที่เป็นเซตเก่าเนาะ อันนี้นะผมเป็นเซคอมรุ่นเก่านะผมที่ออกมาครั้งแรกนะผมเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ อ่า ออกมาในชุด Black White หนึ่งนะครับผม นี่ก็เป็นระดับ เอส อาร์ ณ ตอนนั้นนะผมนี่ครับผม ประมาณนี้นะผม และนี่คือเซครอมร่าง ยี่สิบห้า ปีนะผมนี่พัฒนาร่างมานะ เป็นวิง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  glitter ครับผม สวยงามมาก สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะผมว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะผมระหว่างแบบเก่านะผมนี่หรือแบบใหม่นะผม ทีนี้ก็เหลือเลชิแรมนะผมที่อยากได้อีกเหมือนกันนะ เพราะว่าสองตัวนี้มาคู่กันนะผมนี่เป็นสองตัวที่อยากได้ที่สุดในเซตนี้ละ นอกจากเมกาและคอซ่าผมเป็น ทันเดอร์นะผมเป็นทันเดอร์ร่างของแก๊งล็อกเก็ตนะ อ่าทันเดอร์ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะผมดู texture การ์ดนะผมสากแล้วก็มีปั๊มลายปั๊มนูนด้วยนะนี่เงาวิงเงาวิงซองที่เจ็ดของเราแล้วผม อ่ะเป็นเทรนเนอร์แล้วผมอู้เป็นแก๊งล็อกเก็ตครับผมแก๊งล็อกเก็ตมาแล้วครับผมมาแล้ว ถือว่าโอเคนะโอเคนะ ไม่ซ้ำนะผมตอนนี้ยังไม่ซ้ำเลยนะ ที่ซ้ำเนี่ยเป็นใบที่ชอบโปรดด้วยโอ้โหถือว่าถือว่าค่อนข้างโอเคเลยอ่ะใบนี้ถ้าไม่ซ้ำอีกนี่จะเป็น perfect hit มากเลยสำหรับวันนี้นะเอาครับผมเป็น เป็นเป็นฝ่ายบริหารนะผมเป็นเทรนเนอร์ฝ่ายบริหารของแก๊งล็อกเก็ตนะผมนี่โอ้โห สวยงามมากครับสำหรับ promo และนี่ก็เป็นแปดใบที่เราได้มาจากผู้ใจดีนะผมที่เอามาให้เราเปิดนะผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าผม